เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา กองกำลังผาเมือง โดยกองร้อยทหารม้าที่ 2 กองบังคับการควบคุมผาดง หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ จัดกำลังพลหนึ่งชุด ปฏิบัติการ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร บริเวณช่องทางหนองกะลาง ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัยขับมาตามเส้นทางในภูมิประเทศ หน่วยจึงได้วางกำลังควบคุมพื้นที่เพื่อเฝ้าตรวจ และในเวลาต่อมาตรวจพบชายสามคนได้ยกห่อสิ่งของขึ้นท้ายกระบะ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ได้อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปได้ จากการตรวจค้นพบบุหรี่หนีภาษียี่ห้อแอตแลนตา จำนวน 100 คาร์ตอน ยี่ห้อฟาสตาคิงไซส์ จำนวน 100 คาร์ตอน รวมทั้งสิ้น 200 คาร์ตอน บรรจุในถุงพลาสติกสีดำจำนวนสองถุง และตรวจยึดรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า รุ่นไมตี้เอ็กซ์สีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จำนวนหนึ่งคัน ตรวจค้นภายในรถยนต์ไม่พบเอกสารผู้ครอบครอง พบเงินสดอยู่ภายในกล่องสีขาวจำนวน 3,020 บาท หน่วยจึงได้ดำเนินการตรวจยึดของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตอำเภอเชียงดาว เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป มนู พุทธิมูลรายงาน